ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการหา keyword กันนะครับสำหรับท่านที่ทำคลิปวิดีโออยู่นะครับหรือทำ Blogger อะไรต่างๆนะครับ วิธีการหา keyword ที่จะมาทำหัวข้อบล็อก หรือทำหัวข้อของ YouTube เนี่ยเดี๋ยวตามผมมาที่ Google นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโดย search ที่ Google ว่าGoogle AdWords นะครับ แล้วล็อกอินเข้า Google ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะมีลิงก์แรกเดี๋ยวเราเข้ามาที่ลิงก์แรกกันเลย เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทำการลงชื่อเข้าใช้ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ก็กรอกนะครับกรอกรหัส บัญชี Google ของเราเข้าไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าหา keyword เนี่ยจะหากันยังไง โอเคเดี๋ยวมาคลิกตรงนี้นะครับข้ามการตั้งค่าที่แนะนำ โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยบันทึกการดำเนินการต่อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเทคนิคของการหา keyword เนี่ย เราดูตรงไหนบ้าง นะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ โอเคนะครับหลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วเดี๋ยวมาที่เครื่องมือนะครับแล้วเลือก เครื่องมือวางแผนคำหลัก ในส่วนนี้แหละครับที่เราจะมาหา keyword กัน ก็วิธีการหา keyword เนี่ยเราก็ดูนะครับว่าเราทำคลิปวิดีโอนะครับหรือทำ Blogger เนี่ยอยู่ในหัวข้ออะไรนะครับเราลองมา search ดู สมมุติผมทำอยู่ในหัวข้อรถมือสอง นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมก็มา search คำว่ารถมือสองตรงนี้นะครับแล้วไปที่รับแนวคิด เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็จะเห็นว่าเนี่ย คำว่ารถมือสองของเรานะครับแล้วลองไล่ลงมาดู มาที่แนวคิดคำหลัก นะครับเราจะเห็นว่าคำว่ารถมือสองของเราเนี่ยมันจะมีจำนวนนะครับมีจำนวนผู้ใช้งานเนี่ยค้นหารายเดือน เป็นจำนวน1 ล้านโอ้โหก็ถือว่าสูงนะครับ1,500,000 คนแล้วก็การแข่งขันเนี่ย คือการแข่งขันของ keyword คำเนี่ย จะอยู่ที่ปานกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ราคาตรงนี้นะครับราคาเสนอที่แนะนำเนี่ยตรงเนี้ย มันก็คือจะเป็นราคา ค่าของค่า CPC นะครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ราคาของค่า PC ค่า CPC โดยตรงหรอกนะครับ แต่ผมคิดว่าตรงเนี้ย คนที่เขามาลงโฆษณาเขาเสนอราคานะ Google เสนอให้เขาราคานี้นะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย Google ก็จะแบ่งเงินตรงเนี้ย นะครับมาในส่วนของ CPC เราด้วย งงไหมครับ <laughs> ก็ขออภัยนะครับ ถ้างงๆไปนิดนึง ก็วิธีการเลือก keyword ที่ดีเนี่ยเราต้องดูนะครับจำนวนการค้นหารายเดือนเนี่ยให้มันสูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็การแข่งขันตรงเนี้ย ให้มันเป็นคำว่าต่ำนะครับ จะอยู่ใน rate ที่ดี เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าอย่างการแข่งขันต่ำเนี่ยการค้นหา มันก็จะน้อยลงอะไรประมาณนี้เราต้องพยายามหาการค้นหารายเดือนให้มันสูงๆนะครับ แล้วก็การแข่งขันต่ำเราก็จะมีโอกาสที่จะติดหน้าแรกของ Google ได้นะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็โอเคนะครับ 60,000 ขายรถมือสองเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นทิปนะครับ เป็นทิปเทคนิคง่ายๆนะครับ วิธีการวิเคราะห์ keyword สมมุติเราจะ สร้างหัวข้อผมสร้างหัวข้ออะไรดี สร้างเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของ keyword พวกนี้มันเอาไปใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อวิดีโอนะครับ การใส่ รายละเอียดวิดีโอนะครับ พวกแท็กต่างๆที่สำคัญเนี่ยเราสามารถมาวิเคราะห์ก่อนได้นะครับเห็นไหมครับ เราก็ลองมาดูสิ ถ้าสมมติเราจะสร้าง วิดีโอชื่อว่าการสร้างเว็บไซต์เนี่ย มันจะมีหัวข้อไหนที่เราจะเหมาะเอาไปเป็นหัวข้อวิดีโอได้ นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในแท็กด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สร้างเว็บ อันนี้จะสูงไปหน่อยการแข่งขัน นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก็เครื่องมือวิเคราะห์การเครื่องมือของการวิเคราะห์ keyword ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมันมีอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยอัดคลิปลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บคอสักหน่อยนะครับ อาจจะพูดผิดๆถูกๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวไว้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันวิดีโอต่อไปครับผม สวัสดีครับ